สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานตอนล่างประจำบ่ายมื้อวันที่ 13 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 ค่ะ คาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าตั้งแต่บ่ายมื้อนี้ฮอดบ่ายมื้ออื่น บริเวณภาคอีสานตอนล่างก็สิมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าค่ะ ลมเป็นลมตะวันออกความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้ก็สิอยู่ที่ประมาณ 33-35 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดเช้ามื้ออื่นคาดว่าสิอยู่ที่ประมาณ 21-22 องศาเซลเซียสค่ะ คาดหมายลักษณะอากาศ 7 มื้อข้างหน้าเนาะค่ะช่วงแรกช่วงมื้อวันที่ 13 ถึง 16 ธันวาคม บริเวณภาคอีสานตอนล่างก็สิมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงมื้อนั้นก็สิอยู่ที่ประมาณ 21-24 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดก็คาดว่าสิอยู่ที่ประมาณ 33-36 องศาเซลเซียสค่ะ ช่วงที่ 2 ค่ะช่วงมื้อวันที่ 17 ถึง 19 ธันวาคม บริเวณภาคอีสานตอนล่างก็สิมีอุณหภูมิลดลงเนาะค่ะ ประมาณ 2-4 องศาเซลเซียสค่ะก็สิเฮ็ดให้มีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ แล้วก็มีลมแรงเนาะค่ะ แล้วก็อาจสิมีฝนเล็กน้อยบางหม่องค่ะ ในช่วงระยะแรก ส่วนมากก็สิอยู่ทางตอนล่างของภาคเนาะค่ะ ลมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าอุณหภูมิต่ำสุดก็สิอยู่ที่ประมาณ 18-22 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอุณหภูมิสูงสุดก็คาดว่าสิอยู่ที่ประมาณ 31-35 องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะก่อนสิจากกันไปก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ให้ดูแลรักษาสุขภาพเนาะค่ะ เนื่องจากว่าอากาศบ้านเฮาเนาะค่ะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะพ้อกันใหม่มื้อหน้าสำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน